สวัสดีครับผมอีสานเหนือโชติบางแสนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เอราวัณครับ
อยู่ที่
ระนองครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราใช่ไหมแต่เปลี่ยนชื่อสีเสื้อสีเสื้อค่ายใหม่
ครับ ใช่ครับ
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ๆในค่ายแล้วมีเพชรกากา
ก็เบิกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ63 64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอรุ่นพี่นะยอดอีทีเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งไปต่อยเขายัง
ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้เจอรุ่นพี่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เดี๋ยวไปดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่วันลุมพินีไว้ครับ
เอาไปต่อยวันมาเป็นไงมั่ง
ชนะน็อกยกสองครับ
3 ยกนะ
ครับ
และอย่าง5 ยกก่อนที่จะไปต่อยวันต่อยไว้ที่
ที่ ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ไอ้ไม่ วันนั้นต่อยกับ สิงห์สอโชคมีชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนน5 ยกนี่เวทเท่าไหร่
เวท ตอนนั้นต่อยไว้131
131แต่นี้ต่อ133นะมันต่อยกลางวันใช่ไหมช่อง
ครับ ครับ
7นี่เราก็เคยมาแล้ว
ยังครับครั้งแรก
ยังเลยครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
เต้นเต้นนิดหน่อย
ตอนบ่ายห้าตื่นเต้นนะแต่นี้ต่อ133
ครับ ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ ถ้าเกินก็เกินนิดหน่อยครับ
ถ้ามาเกินก็วิ่งยืดเส้นยืดสายนิดนึงถ้าไม่งั้นก็พอดี
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้านนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมานิดหน่อยครับประมาณ2-3
ประมาณ
โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
เยอะเหมือนกันครับ
หลัก
เกือบ100ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับแต่ไปโตที่ระนองครับ
ฝาก เชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับผม
เอานี้เต็มที่
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีมาครับ โอเค